เรียนอาจารย์การเนตรกลาง อาจารย์ประจำวิชาฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียน กลุ่มของพวกเรากลุ่มที่ เก้า มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ หนึ่ง นายนพกรถินถาวร เลขที่ ยี่สิบห้า สอง นายปิยวุฒิทุ่มโมง เลขที่ ยี่สิบหก สาม นายพัชรพร สร้อยสน เลขที่ ยี่สิบเจ็ด กลุ่มของพวกเราได้เสนอหัวข้อ ผลการวิจัยครับ บทนี้เป็นการนำเสนอผลการวิจัย ซึ่งมีทั้งผลการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ และเชิงคุณภาพ ระบุรายละเอียดของผลการวิจัย หรือผลของการวิเคราะห์ ในการเขียนผลการวิจัยนั้น จะต้องมีข้อมูลในลักษณะเป็นกราฟ ตาราง ภาพประกอบ และอื่นๆที่เหมาะสม โดยกราฟ ตาราง ภาพประกอบดังกล่าว ต้องมีการเชื่อมโยงกับการบรรยายครับ หลักการนำเสนอผลการวิจัยทั้งสองลักษณะมีดังนี้ ผลการวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ หนึ่ง จะต้องเรียงลำดับตามวัตถุประสงค์การวิจัย สอง ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาทางสถิติ สาม หากมีตารางหรือกราฟ ให้อธิบายอย่างชัดเจนว่าต้องการนำเสนออะไร แนวทางการเขียนสรุปผลและอภิปรายผลการวิจัย สรุปผลการวิจัยโดยสรุปเรื่องราวของสิ่งที่ค้นพบจากการวิจัย ตลอดจนประโยชน์ในการประยุกต์ของผลการวิจัยที่ได้ หนึ่ง เกริ่นนำวัตถุประสงค์การวิจัย บอกคุณภาพของแบบสอบถามที่รวบรวมข้อมูลว่าคิดเป็นร้อยละเท่าไร สอง วิเคราะห์การสูญหายของข้อมูล สาม สรุปข้อมูลทั่วไป นำเสนอในรูปแบบบรรยายและตาราง สี่ สรุปผลตามวัตถุประสงค์การวิจัย เขียนเรียงลำดับตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย และให้สอดคล้องกับข้อคำถามในแบบสอบถาม พร้อมทั้งจัดโครงร่างนำเสนอดูที่แบบสอบถามด้วย นำเสนอในรูปแบบบรรยาย ตาราง โมเดล และภาพแผนภูมิ ตามวิจารณญาณของข้อมูลพร้อมบรรยาย อธิบายผลการวิจัยที่นำเสนอ นอกจากนี้การเขียนสรุปผลการวิจัย เขียนโดยจัดกลุ่มให้เห็นชัดเจน ห้า การบรรยายใต้ตาราง แบ่งออกเป็นสองข้อย่อย ห้าจุดหนึ่ง ไม่ควรบอกค่าร้อยละตามตาราง ห้าจุดสอง ถ้ารวมเป็นกลุ่มได้ ควรจัดเป็นกลุ่มและอธิบาย หก กรณีมีคำถามปลายเปิด หรือข้อมูลเชิงคุณภาพ สรุปเขียนบรรยายมาจัดกลุ่มเดียวกัน ให้เห็นชัดเจนเป็นข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ ข้อมูลเป็นค่าร้อยละ จะสะดวกในการนำไปใช้ในการอภิปรายผลครับ การเขียนอภิปรายผลการวิจัย ผู้วิจัยใช้ทักษะด้านปัญญาอธิบายเหตุผลข้อค้นพบ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง สรุปผลคร่าวๆ และเกริ่นนำสิ่งที่ทำมาคร่าวๆ สอง เกริ่นข้อมูลทั่วไป เขียนอภิปรายผลตามวัตถุประสงค์ทีละข้อ สาม เขียนบอกข้อค้นพบในงานวิจัย โดยเขียนเฉพาะเนื้อหาที่มีและไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ โดยสามารถดึงข้อมูลมาจากบทที่สอง การทบทวนวรรณกรรม และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องมาสนับสนุนครับ เคล็ดลับความสำเร็จ หนึ่ง การเขียนต้องอาศัยเนื้อหาใหม่ๆที่ทันสมัย ดังนั้นการทบทวนวรรณกรรมไม่ควรเกิน ห้าถึงสิบ ปี สอง เขียนใช้สำนวนตนเองเป็นภาษาเขียน มีความสอดคล้อง เขียนแล้วอ่านเข้าใจง่าย สาม พยายามจัดลำดับเนื้อหาให้กลมกลืนไปด้วยกัน ให้เหตุผล เขียนให้มองเห็นประเด็นชัดเจน สี่ ในการอภิปรายผลต้องอ่านงานวิจัยและแนวคิดทฤษฎีให้มากๆ เพื่อนำมาอภิปรายผล และ ห้า ผลการวิจัยไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับของผู้อื่น ไม่เป็นไปตามงานวิจัยก็ได้ หรือขัดแย้งกับทฤษฎี บอกเหตุผลข้อค้นพบนี้ให้ได้ครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ